สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้วิธีที่ดีคือวิธีที่นิสิตทำได้ตอนสอบ ในคลิปนี้ก็ทบทวนอินทิเกรต2ชั้นนะเตรียมสอบวิชาแคลคูลัส 2 เดี๋ยวไปดูคำแนะนำข้างในว่านะแนะนำยังไงในการทำโจทย์เกี่ยวกับการอินทิเกรต2ชั้น ตัวอย่างที่1นะอินทิเกรตนะจาก0ถึง2จาก0ถึง square root 4ลบ y กำลัง2นะตัวฟังก์ชันคือ x กำลัง1แล้วก็ dx dy นะในที่นี้ก็นะเจาะจงให้อินทิเกรตเทียบกับตัวแปร x ก่อน แล้วก็ อินทิเกรตเทียบกับตัวแปร y ที่หลัง นะเริ่มต้นนะในการสอบก็ลอกโจทย์มาเท่ากับ นะอินทิเกรต2ชั้นก็คือนะวิชาแคลคูลัส1เนี่ยอินทิเกรตทีละชั้นทีละชั้น2ครั้งแล้วก็ได้คำตอบ นะคำแนะนำในที่นี้นะครั้งแรกก็คือ มองแบบแยกส่วนว่าข้างในสุดนี่คืออะไรก่อนนะข้างในก็คืออินทิเกรตจาก0ถึง square root 4ลบ y กำลัง2 x dx นะ x เปลี่ยนค่าจาก0ถึง x เท่ากับ square root 4ลบ y กำลัง2นะในการสอบถ้าเราคัดลายมือตัวนี้ไปเรื่อยๆก็แปลว่าเราต้องลอกตัวเลข0ถึง2 dy 0ถึง2 dy ไปเรื่อยๆ คำแนะนำในการทำโจทย์ตอนสอบก็คือ เอาของชิ้นนี้ไปแยกคิดต่างหากนะ แยกคิดต่างหากคือมาคิดทางด้านขวามือนี่ก็ได้นะ อินทิเกรตจาก0ถึง square root 4ลบ y กำลัง2 x dx นะตอนนี้ก็ใช้ความรู้แคลคูลัส1อินทิเกรต x ได้ x กำลัง2ส่วน2แทนค่านะ x ตั้งแต่0ถึง x เท่ากับ square root 4ลบ y กำลัง2แทนค่าแล้วก็ได้เป็น2ลบ นะ y กำลัง2ส่วน2เอาของชิ้นนี้เนี่ยมาแทนในส่วนนี้ เราจะได้ไม่ต้องคัดลายมือ 02 dy 02 dy ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเผลอคัดลายมือผิดก็จะทำ ข้อสอบผิดตอนสอบ ขณะนี้เนี่ยนะเหลือแต่ตัวแปร y นะ อินทิเกรตนะ2ลบ1ส่วน2 y กำลัง2 dy y เปลี่ยนค่าจาก0ถึง2ใช้ความรู้วิชาแคลคูลัส1ใช้ความรู้วิชาแคลคูลัสที่เรียนมาในชั้นม.ปลายก็ได้นะ 2 dy ได้ 2y ตัวนี้ก็เป็น y กำลัง3ส่วน3นะ3กับ2ก็เป็น 6 แทนค่า y เป็น 2 แทนค่า y เป็น 0 ได้คำตอบเป็น8ส่วน3นะเพราะคำแนะนำก็คือนะ แยกส่วนการทำงาน จะได้ไม่ต้องคัดลายมือ 02 dy 02 dy ทุกครั้ง ตัวอย่างที่2เนี่ย อินทิเกรตจากลบ1ถึง0เนี่ยจากลบ1ถึง y x คูณ y e ยกกำลัง x กำลัง2 dx dy หลักคิดนะใช้คำแนะนำเหมือนเดิมนะ ขณะที่อินทิเกรตเทียบกับตัวแปร x นะถือว่า y เป็นค่าคงตัวดึงไว้ข้างนอกได้จะได้ไม่ต้องคัดลายมือตัว y อย่างนี้ไปเรื่อยๆเอาเฉพาะของชิ้นนี้มาแยกอินทิเกรต แยกอินทิเกรตต่างหากนะเราก็จัดรูปกันนะ x กับ dx รวมกลุ่มเป็น dx กำลัง2นะเกินมา2ก็หารทิ้ง งั้นโครงสร้างขณะนี้ก็กลายเป็นอินทิเกรต e กำลัง u du ได้เป็น e กำลัง u เลข2ยังอยู่นะ x เปลี่ยนค่าจากลบ1ถึง y เราก็แทนค่านะ x เป็น y ลบด้วย x เป็นลบ1นะแล้วเอาของชิ้นนี้มาแทนค่าที่นี่นะพอแทนค่าตัวนี้ก็จะเหลือเฉพาะตัวแปร y การอินทิเกรตขั้นต่อไปนะเอา y คูณเข้ามานะ y e ยกกำลัง y กำลัง2อันนี้ e คูณ y นะ อินทิเกรตผลต่างเท่ากับผลต่างอินทิเกรตนะตัวนี้ก็ใช้เทคนิคอินทิเกรตแบบเดียวกันก็คือ y กับ dy รวมกลุ่มกันเป็น dy กำลัง2เกินมา2ก็หารทิ้งนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ e กำลัง u du ได้เป็น e กำลัง u ส่วน2 y กำลัง1อินทิเกรตแล้วก็ได้เป็น y กำลัง2ส่วน2แทนค่า y ตั้งแต่ลบ1ถึง0นะแทนค่าแล้วก็อินทิกรัลมีค่าเป็น1ส่วน4คำแนะนำในตัวอย่างที่2เนี่ยก็ แยกคิดกันนะ ไปคิดต่างหากแล้วก็มาแทนค่าทีหลังจะได้ไม่ต้องคัดลายมือลบ1 0 dy ลบ1 0 dy นะ แยกส่วนการทำงาน ตัวอย่างที่3เนี่ยอินทิเกรตจาก0ถึง1อินทิเกรตจาก0ถึง y x คูณ square root y กำลัง2ลบ x กำลัง2 dx dy เนี่ย คำแนะนำเหมือนเดิมนะ อินทิเกรตเทียบกับ x ก่อนตัวในตัวนี้นะเอาของตัวในเนี้ยไปอินทิเกรตแยก เปลี่ยนตัวแปรนะบางคนอาจจะคิดเลขได้เร็วกว่านี้ก็ไม่เป็นไรนะ x จับคู่กับ dx เนี่ยกลายเป็นเนี่ย d ของ y กำลังสองลบ x กำลังสองเปลี่ยนตัวแปรทันทีเลย มันเกินไปลบ2ก็หารทิ้ง เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเนี่ย u กำลัง1 2 du อินทิเกรตได้ละ แทนค่า x ตั้งแต่ 0 ถึง x เท่ากับ y พอแทนค่าลงมาแล้วก็ได้เป็น y กำลัง3ส่วน3เห็นไหมเอาของชิ้นนี้เนี่ยมาแทนค่าที่นี่ นะ ถ้าเราไม่แทนค่าแบบนี้นะก็แปลว่าทุกครั้งที่เราอินทิเกรตทางด้านนี้ สมมติต้องเขียน 3 บรรทัดเนี่ยนะก็แปลว่าต้องคัดลายมือ 0 1 dy 3 หนเป็นอย่างน้อย นะ แนะนำให้คิดแบบแยกส่วนนะ ถัดไปใช้ความรู้นักเรียนม.6 อินทิเกรต y กำลัง4ส่วน12 จาก 0 ถึง 1 ก็ได้เป็น1ส่วน12 ตัวอย่างที่4นะ อินทิเกรต2ชั้น อินทิเกรตซ้อนเนี่ยแหละนะ อินทิเกรตจากพายส่วน2ถึงพายอินทิเกรตจาก 0 ถึง x กำลัง2 1ส่วน x cos y ส่วน x dy dx แล้วก็มองเฉพาะส่วนตัวนี้ส่วนในตัวนี้ก่อน แยกกลุ่มตัวนี้ไปอินทิเกรตต่างหากนะ dy 1ส่วน x รวมกลุ่มกันก็เป็น dy ส่วน x นะ อินทิเกรต cos u du นะได้ sin u นะแล้วก็แทนค่า y เปลี่ยนค่าจาก 0 ถึง y เป็น x กำลัง2อินทิเกรตและได้ sin x แล้วก็เอาของชิ้นนี้เนี่ยนะมาแทนค่าตัวนี้ อินทิเกรต sin ได้ลบ cos นะแทนค่า x จากพายส่วน2ถึงพายแทนค่าแล้วก็ได้เลข1ตัวอย่างที่5นะบางคำแนะนำโดยรวมสำหรับคลิปนี้นะเวลาสอบคือ แยกส่วนการทำงาน จะได้เขียนน้อยลง นะก็เน้นอีกครั้งหนึ่งนะว่าในตัวอย่างนี้เนี่ยนะถ้าเราไม่แยกส่วนการทำงานนะคัดลายมือ 1 2 dx 1 2 dx ทุกครั้งที่คำนวณทางด้านนี้นะ อ่ะมาทำตัวอย่างที่ 5 กันนะ อินทิเกรตจาก1ถึง2อินทิเกรตจาก x ถึง 2x 1 ส่วน x บวก y ทั้งหมดกำลัง3 dy dx เอาเฉพาะตัวในไปอินทิเกรตนะโครงสร้างขณะนี้นะเอาเฉพาะชิ้นนี้นะมาอินทิเกรตละ Dy ก็เปลี่ยนเป็น dx บวก y เนี่ยโครงสร้างก็เหมือนกับ 1 ส่วน u กำลัง 3 du นะอินทิเกรตแล้วได้ 1 ส่วนลบ2 x บวก y กำลัง2นะแทนค่า y เป็น x แทนค่า y เป็น 2x แทนค่าลงมาแล้ว ก็ได้เป็น 7 ได้เป็น 5 ส่วน 72 x กำลัง 2 เอาของชิ้นนี้มาแทนค่านะอินทิเกรตจากเดิมมี x y ก็เหลือแต่ x ตัวแปร x ใช้ความรู้นักเรียนม .6 ใช้ความรู้แคลคูลัส1อินทิเกรตนะแทนค่า x จาก1ถึง2นะแทนค่าและคำนวณอย่าให้ผิดนะ ก็ได้คำตอบเป็น 5 ส่วน 144 เพราะในคลิปนี้ก็แนะนำนะอินทิเกรตซ้อนก็คือใช้ความรู้แคลคูลัส1 2 ครั้งนะเวลาทำข้อสอบจริงก็ทำงานแบบแยกส่วน แยกส่วนแล้วมาแทนค่าทีหลังแล้วก็อินทิเกรตอีกขั้นตอนนึง นะ เนื้อหาในคลิปนี้ก็เอาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ